ค่ะสวัสดีนะคะ วันนี้ปูปูก็ ถ่าย Socialcam แบบหน้าสดให้ดูกันเลยนะคะ ก็จริงๆนะตอนนี้กำลังจะไปรับเจออยนะคะ ไปธนาคาร ทีนี้เนี่ยอาทิตย์นี้ปูอยากจะบอกก่อนว่าที่นี้เนี่ยปูกับเจออยยุ่งมากๆเลย ก็สำหรับใครนะคะที่โอนตังมาแล้วก็ยังไม่ได้ของขอโทษด้วยจริงๆนะคะสำหรับอาทิตย์นี้เพราะว่าปูกับพี่ออยให้เด็กไปส่งของ แล้วทีนี้เนี่ยพวกใบสลิปใบเสร็จอะไรพวกเนี้ยจะอยู่ที่เด็กส่งของคนนี้แล้วเมื่อเช้าเพิ่งได้มา ใครที่ยังไม่ได้ของนะคะทักไลน์ปู้มาเลยแล้วเดี๋ยวปู้จะบอกเลข EMS ให้ แล้วก็ ที่เสียงมันแบบนี้ไม่ต้องห่วงนะคะ คือแบบเป็นคือไม่สบายไม่สบายต่อเนื่องเมื่อวานก่อนไปนอนห้องเจออยมาแล้วแบบเป็นปู้เป็นคนแพ้ขนหมาแพ้ฝุ่นแล้วไงก็คือที่ห้องเจออยมีหมานะคะ ก็แพ้หมาไปเรียบร้อย ก็เมื่อคืนก็เลยกลับมานอนบ้านกินยาเข้าไปอัดยาเข้าไปหายน้ำมงน้ำมูกอะไรอย่างนี้ แต่เสียงก็เลยเป็นแบบนี้เลยนะคะ ตอนนี้ก็ดีขึ้นน้ำมูกไม่มีแล้วไม่ต้องเป็นห่วงนะ แล้วก็ ใครนะคะที่อยากลองใช้ครีมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ก็ จริงๆแล้วหน้าปู้มีรอยสิวเยอะมากนะ แล้วก็มีรอยหลุมสิวอะไรพวกเนี้ย คือรอยหลุมสิวอะปู้เป็นอยากจะบอกว่าคือแบบไม่ได้โมนะ คือแบบเป็นตั้งแต่อิสุอิสัย10 ปีแล้วอะเป็นตรงเนี้ยร่องจมูกตรงเนี้ย แต่พอทาตัวครีมในเซ็ตใช้เซรั่มตีนกาตรงนี้ก็หาย ใช้เซรั่มทาตรงนี้แล้วก็ทาแล้วก็ดึงขึ้นไป ตีนกาที่มีอะมันหายไปอะ เออ แล้วก็ ไอ้หลุมสิวใช่ไหมที่บอก หลุมสิวหลุมไอ้รอยสิวใสอะ ใช้ White Repair แต้มคือทาทั้งหน้าเราก็เอามาแบบแต้มพวกรอยดำพวกรอยแผลรอยอะไรเงี้ยที่เราแบบชอบกดสิวหรืออะไรอย่างเงี้ย หายตื้นขึ้น ตื้นเฉยเลยคือใช้ประมาณ2-3 อาทิตย์คือครีมปู้อะ ถ้าใครรีบร้อนแบบ2 วันหน้าขาว3 วันสิวหายอย่างเงี้ย ขอบอกว่ามันไม่ใช่นะคะ เพราะว่าครีมปู้ก็ ไม่ได้ ไม่คือเป็นครีมของคุณหมอ ก็จะผ่านทุกอย่างมาถูกต้องมาหมดเลย ก็ต้องใช้ระยะเวลาคือประมาณอาทิตย์2 อาทิตย์3 อาทิตย์อะไรอย่างนี้นะคะถึงจะเห็นผล มันก็ไม่เห็นผลนานขนาดนั้นหรอกพวกหน้าขาวพวกหน้าเนียนอะไรอย่างเงี้ยอาทิตย์หนึ่ง2 อาทิตย์มันก็ได้แล้ว ก็อย่าใจร้อนละกันรับรองว่าหน้าจะใสไปตลอดเลย40-50 ปีไร้สารเคมีไร้ เขาเรียกว่าไงไร้สารพิษทุกอย่าง ยังไงก็ลองสอบถามกันได้นะคะ ติดต่อมาเลยตามที่ติดตามที่ปู้โพสเอาไว้ทั้งเบอร์จีออยเบอร์ปู้ได้หมดเลย วันนี้ไปก่อนแล้วนะบ๊ายบาย